ที่ดินแบบไหนที่นายหน้าอย่างเราควรเลี่ยงในการซื้อขาย อ่ะมันจะมีที่ดินอยู่บางประเภทที่นายหน้าอย่างเราเนี่ยไม่ควรที่จะแนะนำให้ลูกค้าไปซื้อที่ดินตรงนั้นเลยนะครับ ที่ดินที่มีเสาไฟฟ้าแรงสูงพาดผ่านนะครับ อย่างกรณีล่าสุดเลยที่มีคนไปซื้อที่ดินใต้เสาไฟฟ้าแรงสูง เพื่อที่จะปลูกปลูกบ้าน แต่สุดท้ายแล้วไม่สามารถที่จะปลูกได้ อย่างตรงเนี้ย ทางจะบอกว่าเราไม่รู้กฎหมายเลย แล้วเราไปซื้ออันนี้ก็ พูดไม่ได้เต็มปากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทุกคนของพวกนี้มันเป็นสิ่งพื้นฐานเลยที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้ ในเรื่องของข้อกฎหมายอสังหาริมทรัพย์นะครับ ที่ดินแปลงไหนที่มีเสาไฟฟ้าแรงสูงพาดผ่านนะครับ ที่ตรงนั้นจะไม่สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างอะไรได้เลยนะครับ การที่เราจะไปสร้างสิ่งปลูกสร้างตรงนี้มันไปรบกวนเรื่องของสัญญาณเสาไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งเรื่องของกระแสไฟฟ้าที่เข้ามา กับผู้อยู่อาศัยในใต้ใต้เสาไฟฟ้าตรงนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเราเป็นนายหน้าแล้วจะทำยังไง ถ้าสมมติว่ามีคนจะมาฝากเราขายที่ดิน ใต้เสาไฟฟ้าแรงสูง เราก็ต้องอย่างหนึ่งเลยคืออย่าเพิ่งรีบรับทรัพย์นั้นมานะครับ เพราะว่าหลายๆคนจะพลาดตรงที่อ่ะไปดูใน Google หรือแม้กระทั่งเช็คแค่ในโฉนดนะครับ บางทีในโฉนดเนี่ยมันไม่ได้บอกนะครับว่าแปลงเนี่ยมีที่มีเสาไฟฟ้าแรงสูงผ่านนะที่ดินตรงนั้น อย่างที่ผมบอกไปว่าเราควรที่จะลงหน้างานทุกครั้งเพื่อไปดูว่าเอ๊ะที่ดินแปลงเนี่ย ในรอบๆของที่ดินแปลงนี้มีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นถ้าเราไปดูในที่ดินจริง แล้วเราเห็นว่ามันมีเสาไฟฟ้าแรงสูงพาดผ่าน เราต้องทำความเข้าใจกับลูกค้าก่อน เจ้าของที่ดินคนนั้นก่อนว่า แปลงเนี้ยมันไม่สามารถสร้างอะไรได้เลย ไม่สามารถทำประโยชน์อะไรได้เลยนะครับ ปลูกอะไรก็ไม่ได้ ดังนั้นการที่คุณจะขายที่ดินแปลงเนี้ย มันมันอาจจะไม่ได้ราคาตามที่คุณต้องการ แต่ก็อย่างว่าบางคนเขาก็อาจจะใช้ใน ต้องการที่จะซื้อที่ดินแปลงเนี้ยเพื่อเอาไปทำอะไรในบางอย่างก็มีนะครับ ดังนั้นก็ต้องคุยกับเรื่องราคาเขาให้เข้าใจก่อน แล้วถ้าเขาเอ่อเรียกว่าแย้งมาว่าเขามันไม่ได้ราคาตามที่เขาต้องการ เราก็ต้องมีเหตุผลมีความรู้เรื่องของข้อกฎหมายอสังหาตรงนี้ไป support เขาว่าทำไม ที่ดินตรงนี้ถึงไม่สามารถทำราคาได้สูงตามที่เจ้าของต้องการ
อาชีพหลายคนที่มองว่าจับเสือมือเปล่า แต่แท้จริงแล้วมันไม่ง่าย หลายคนปังจนจับเงินล้าน หลายคนพังเพราะถูกหลอกถูกโกง อยากรู้ผลลัพธ์ของความแตกต่าง เจอกันที่คอร์สนายหน้าเงินล้าน